อาคารตึกแถวริมถนนพระสุเมรุบริเวณฝั่งตรงข้ามวัดบวรนิเวศวิหาร ราชวรวิหาร เป็นสถาปัตยกรรมอิทธิพลจากตะวันตกที่นิยมแพร่หลายในสมัยรัชกาลที่ 5 เรียกว่าสถาปัตยกรรมแบบโคโลเนียล รูปแบบเป็นตึกสองชั้น หลังคามุงกระเบื้องว่าว มีขอบสันหลังคา โดยอาคารชั้นล่างได้ปรับเปลี่ยนจากเดิมไปตามการใช้งาน เป็นร้านอาหาร ร้านกาแฟ แต่ยังรักษาบานประตูไม้แบบบานเฟี้ยมไว้ ด้านบนประตูมีช่องแสงลักษณะแบบปูนฉลุลาย มีชายคาคลุมทางเดิน ชั้นบนมีบานหน้าต่างไม้แบบลูกฟักกระดานดุน2ช่องต่อ1คูหา มีช่องแสงเหนือหน้าต่าง เป็นปูนฉลุลายเหมือนชั้นล่าง ส่วนขอบด้านล่างของหน้าต่างมีลายปูนปั้นประดับ กรุงศรีรวมสืบสานความเป็นไทย